พี่น้อง สวีดัสสวัสดี ยามสายๆ เที่ยงๆ พี่น้อง กับเมนูนี้เลยครับ สุดแจ่มสุดแจ๋ว เมนูบ้านๆ เอาเมนูน้ำก่อนเนาะ คั่วซี้นนะครับเนาะ คั่วซี้นน่องลาย ขาลาย ลูกโดดหนักๆ ลูกโดดเยอะๆ นี่ครับ บ้านๆ นี่ แซ่บๆ นัวๆ เลยเด้อ แล้วกะเมนูนี้ครับ เมนูแจ่ม เมนูแจ่ว เมนูเจ้าเก่าเจ้าเดิม ลางคนก็ไม่กินดิบนะครับ ลางคนก็ไม่ชอบกินดิบนะ ก็ไม่เป็นไรครับ ไปกินนะครับ ขออภัย ลางคนก็คั่วนะ บางคนเขาก็ชอบคั่ว ซี้นสุกนะ ข้อยนี่ดิบไปก่อนช่วงนี้ นี่ครับ แจ่ม สุดยอดพี่น้อง สดๆ เลย เอา อันนี้นะครับ อันนี้สำหรับคนชอบกินสุกนะครับเนาะ ลางคนเขาไม่กินดิบกัน ลางคนเขาไม่กินดิบมา เรากินสุกก็มี คนกินสุกก็มี ลูกโดดหนักๆ ไป ลุย นะครับ สดร้อนๆ นี่ก็เอาไปคั่ว เอาไปคั่วได้นะครับ นี่เอาไปคั่ว เอาไปคั่ว <laughs> เฮ้ย อิหยังวะ บางคนไม่กินดิบก็เอาไปคั่วนะครับ กินสุกๆ นะครับ นี่ หวานจ้วยๆ ครับ หวาน เมนูบ้านๆนะครับเนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆครับ ถูกหวยรางวัลที่ 1 สามตัวตรงๆ ก็จะมีหกตัวตรงๆ จัดไปครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บางคนไม่กินดิบเนาะ ข้อยก็จัดเลย